ถัดมาเลยนะคะ อีกหนึ่งบูธของเราค่ะ ตอนนี้ก็ได้อยู่กับคุณวรากรแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะขออนุญาตนะคะ ให้คุณวรากรแนะนำตัวแล้วก็แนะนำบริษัทด้วยค่ะ
ได้ครับ ได้ครับ ก็วรากรกติกาวงศ์นะครับ เป็น เอ็ม ดี ของ Thai Rokuha นะครับ บริษัทเราเป็นบริษัทที่ทำระบบ automation นะครับ
ค่ะ
ระบบหุ่นยนต์นะครับ แล้วก็มีการสร้างเครื่องจักรพิเศษต่างๆนะครับ
ค่ะ
เรามี เอส ไอ เนี่ยหรือว่า System Integrator เนี่ยเป็นคนญี่ปุ่นนะครับ ถึง สอง คนด้วยกันนะครับ ในบริษัท Thai Rokuha ครับ
อืม แล้วอย่างนี้ค่ะ สำหรับภายในงานในครั้งนี้ค่ะ ทางบริษัทได้นำหรือว่าเทคโนโลยีต่างๆ อะไรที่เป็นไฮไลท์มานำมาโชว์บ้างไหมคะ
วันนี้เราเอา robot ของ ABB นะครับมาโชว์นะครับ
ค่ะ
เรามีเอามาโชว์ด้วยกันทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะครับ เราจะมีไฮไลท์หลาย ๆ ตัวเลย แล้วก็เช่นตัวข้างหลังผมเนี่ยจะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ ABB นะครับ เป็น ไอ อาร์ บี หนึ่งพันสามร้อย นะครับ ซึ่งเห็นด้านหลังเขากำลัง teaching กันอยู่นะครับปกติ
ค่ะ
robot ที่เป็นรุ่นเก่าๆเนี่ยจะต้องใช้การเขียนโปรแกรมที่ค่อนข้างลำบากนะครับ
อืม
แต่เดี๋ยวนี้เองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับ น้องเองเนี่ยสามารถที่จะ
ค่ะ
teaching robot ได้ภายใน ห้า นาทีก็ทำได้แล้ว ซึ่งน้องข้างหลังก็กำลังกำลังเรียน teaching กันอยู่ครับ แล้วก็มีเรื่องของกล้องนะครับเอากล้องเนี่ยมาหยิบชิ้นงานจากกล่องโดยที่ไม่ต้องวางเรียงให้เป็นระเบียบนะครับ
อืม ค่ะ อา
หยิบปุ๊บก็ไปใส่อีกที่หนึ่ง หรือจะหยิบชิ้นงานโหลดใส่เครื่องจักร
ค่ะ
โดยที่กล้องเนี่ยเรามองเหมือนตาคนเลยครับ
อืม
ครับผม
แล้วอย่างงี้ feedback ภายในงานเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ค่อนข้างดีนะครับ โดยเฉพาะวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับลูกค้าก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
ค่ะ
ก็ผมก็เชื่อว่าเราซบเซามาแล้ว สอง ปีนะครับ หลังจากนี้เองเนี่ยก็คิดว่าลูกค้าก็น่าจะกลับมาเป็นการเดินแบบ
ค่ะ
onsite กันเยอะมากขึ้นนะครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อยากจะให้ทางผู้บริหารนะคะฝากเชิญชวนทุกท่านค่ะ
ครับ
ได้มาเยี่ยมชมภายในงาน INTERMACH สองพันยี่สิบสอง กับเรากันสักนิดหนึ่งนะคะ
ได้ครับ ก็ขอเชิญนะครับทุกๆท่านนะครับ ลูกค้าทุกคนนะครับ มาเยี่ยมชมมหกรรมเครื่องจักรนะครับ ที่ถือว่าใหญ่เกือบเกือบเป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะครับเรามีอุตสาหกรรมทุกๆประเภทนะครับ
ค่ะ
มีเครื่องจักร มีระบบอัตโนมัติ ระบบ automation ต่างๆเนี่ยมีเพียบพร้อมในงาน INTERMACH สองพันยี่สิบสอง ครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ สวัสดีครับ